ท่านพี่น้องครับ รอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้น กำหนดซะกาต หรือที่ว่าเราบอกว่า ซะกาตุลฟิตเราะห์นั้น นี้ รอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้น ก็ซะกาตุลฟิตรี ตอตัลลิซาอิมินัลลักวี อัฟซิ มาตุลินมาซากีน นับว่าเป็นความ อีกอันหนึ่ง นั่นให้รอซูล กำหนดซะกาตฟิตเราะห์นั้นเป็นฟัรดู ครับตอฮเราะตุลลิซาอิมมินัลลักวี อัฟซิ จะทำละ ผู้ที่ถือศีลอดนั้น คำพูดที่ไร้สาระ ที่หยาบคาย ตุลลินมาซากีน อาหารให้กับ คนยากจน จำนวนที่เราจะต้องจ่ายนั้น เราก็บอกว่าฟารดอรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมซะกาตัลฟิตริ ซออันมินัตตัมรินเอาซออันมินัชชะอีร อับดี ริวัซซักริวัลอุนซาวัสศกีรวัลกบีรมินัลมุสลิมีน รอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้น กำหนด ซะกาตุลฟิตรนั้น อันมินัตตัมรเอาซออันมินัชชะอีร ในที่นี้ ถ้าภาษาไทยแปลว่าทนาน อุลามะทั้งหลายนั้น ในปัจจุบันนี้ ใช้เป็น กิโล จากอาหารหลัก รอซูลุลลอฮ์บอกใช้ อินทผลัม เอรหมายถึงข้าวบาเล่ ซึ่งเป็นอาหารหลักในยุคนั้น กับ จำนวน2 กิโลครึ่ง มาบางท่านก็ กำหนดถึง3 กิโล ใหญ่แล้วก็2 กิโลครึ่ง มีหน้าที่ที่จะต้องออกซะกาตฟิตเราะห์ เป็นบ่าว ทาส ผู้ชาย ผู้หญิง เด็ก ผู้ใหญ่จากมุสลิมิน นั้นทุกคนจะต้องออกซะกาตฟิตเราะห์ จากเด็กในครรภ์นั้น อุลามะก็บอกว่าแล้วแต่ความสมัครใจของพ่อแม่ เด็กเกิด ในช่วงรอมฎอน ก่อนที่จะประกาศอีด ออกซะกาตฟิตเราะห์เช่นกัน เกี่ยวกับ เสียชีวิตในช่วง ตอน ออกซะกาตฟิตเราะห์แทน คนที่ มี เลย ออก อุลามะบอกว่าที่มีอาหาร ซอ ในค่ำคืนของวันอีด ก็วันอีด มีเกินจากนั้น จะต้องออกซะกาตฟิตเราะห์ มีไม่ถึง ไม่ต้องออก รอบิฮาอันตุอัดดีกับละกุรุตินนาตอิลศอลา คุณใช้ให้ออกซะกาตฟิตเราะห์นั้น ก่อนที่ผู้คนนั้นจะออกมาสู่การละหมาด เวลาที่อัฟฎอลที่สุดประเสริฐที่สุดนั้น คือ ของวันอีด มีอัศฮาบ ปฏิบัติไว้เป็นเยี่ยงอย่าง หรือบรรดาอุลามะก็ถือว่าเป็นที่อนุมัติ ที่เราจะให้เอาเราออก1 วันหรือ2 วันก็ได้ และ จะสะดวก มันมีอยู่ เรื่องของ ซะกาตฟิตเราะห์อย่างที่ได้เรียนให้ท่านได้ทราบแล้วว่า ในยุครอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและอัศฮาบรอซูลนั้น ใช้อาหารหลักเป็นเกณฑ์ หลักในบ้านเรา ในเอเชียในปัจจุบันนี้ อาหารหลักก็คือข้าวสาร อาจจะมีคนถามว่า ข้าวสารเนี่ย อันมีหลายเกรด ที่สุด ออกข้าวสารที่ ทานอยู่นั่นแหละ ถ้าท่านจะออกให้ดีกว่านั้น ย่อมอัฟดอลเป็นเรื่องที่ประเสริฐ แต่ก็มีทัศนะของ วิชาการ เป็นนักวิชาการผู้ใหญ่ ท่าน คือ อิหม่ามอิบนุตัยมียะห์ อิหม่ามอบูฮานิฟะห์ ทัศนะของอิหม่ามอบูฮานิฟะห์นั้น ท่านจะ ออก เป็นเงินได้โดยไม่มีเงื่อนไขใดๆหมายถึงว่า สาร2.5 กิโลเนี่ย ถ้าเป็น เงินเท่าไหร่ราคาเท่าไหร่ ก็เอาเงินไปจ่ายให้ได้เลย ส่วน อิบนุตัยมียะห์ หนังสือฟัตวากุบรอของท่านนั้น ว่า มันเป็นความจำเป็น จนที่จะรับนั้น เป็นเงินได้ ไม่มีความจำเป็นแล้วก็ไม่อนุญาต คือสิ่งที่ ถึงจะกระทำได้ว่า จะออกเป็นข้าวสาร นั่นจะออกเป็นเงิน ก็ปฏิบัติตามนี้ เป็นข้าวสารก็2.5 กิโล ทน เป็นเงินท่านก็คิดเป็นยอดเงินไป ว่า ข้าวสารจะเป็นชนิดไหน เงินจำนวนเท่าไหร่ สิ่งที่ดีที่สุดนั้นมันเป็นฟารดูสำหรับคนทุกๆคน ควรจะปฏิบัติด้วยตนเอง ไม่ใช่ว่าจะมารอเหมือนทุกปีว่ากรรมการมัสยิดจะกำหนด อัฟิตรอเท่าไหร่ โต๊ะเก็บไหม อีด2 วันท่านไปปฏิบัติได้เลย ค่ำคืนที่ประกาศอีดแล้วหรือเช้าวันอีดก่อนที่ท่านจะมานมาซเนี่ย มันก็ ใกล้เคียงกับท่านว่าฟุกเราะห์มิสกีนที่มีอยู่ ท่าน ควรจะจับจ่ายท่านก็จับจ่ายให้ไป ที่ไม่ได้ยากอะไรตรงนี้จึงขอเรียนฝากไว้กับท่านทั้งหลายأقول قولي هذا واستغفر لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب واستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.